สวัสดีครับพบกับ รายการกริชชีวิตกลับด้านกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัย ท่านที่เข้ามาดูในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็จะต้องมาพูดคุยถึงข่าวสำคัญ ซึ่งจริงๆข่าวนี้มีมาหลายปีแล้ว แล้วภาคหนึ่งก็จบไปแล้วก็คดีหวย30ล้าน เริ่มแรกนั่นก็คือว่า ครูปรีชา ก็ได้ฟ้อง หมวดจรูญ ว่า ลอตเตอรี่เนี่ย เป็นของครูปรีชาไม่ค่อยใช่ของหมวดจรูญ ปรากฏว่าก็หลายปี กว่าศาลจะตัดสินศาลก็ตัดสินไปแล้วว่ายกคำร้องก็คือ ลอตเตอรี่ไม่ใช่ของครูปรีชา ก็เท่านั้นเองเรื่องมีอยู่เท่านี้ครับ คือครูปรีชา ฟ้องหมวดจรูญ ว่าลอตเตอรี่ ที่อยู่กับหมวดจรูญเนี่ยเป็นของครูปรีชา ศาลตัดสินก็ว่า ลอตเตอรี่ไม่ใช่ของครูปรีชา แต่ศาลก็ไม่ได้บอกว่าเป็นของใคร ก็จบกันไป หมวดจรูญก็เบิกเงินเบิกทองไปใช้ได้ตามสบายเฉิบ30 ล้านไม่ใช่ ของเล่นๆถ้าใช้เงินเป็น ชาตินี้ก็ใช้ไม่หมดเกิดมาใหม่ก็ยังใช้ไม่หมดแต่ใช้เงินไม่เป็นไม่กี่ปีก็หมด ผมมีเพื่อนคนหนึ่งถูกหวย30 ล้านนี่แหละ ใช้เวลาประมาณ5 ปี หมด ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ คราวนี้ก็เป็นหวย30 ล้านภาค 2หมวดจรูญฟ้องครูปรีชา ฟ้องไปแล้วแต่เพิ่งสืบพยานนัดแรกเมื่อวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ศาลจังหวัดกาญจนบุรีก็สืบพยานโจทก์ ก็คือหมวดจรูญ แล้วก็ ทนายวรยุทธ์ คือคดีเนี่ยหมวดจรูญฟ้องครูปรีชาแล้วก็ฟ้องทนายวรยุทธ์ ซึ่งเป็นทนายความของครูปรีชาในความผิดฐานร่วมกันฟ้องเท็จ กลั่นแกล้งให้ผู้อื่นรับโทษทางอาญา ก็ปรากฏว่าก็มีการสืบพยานนัดแรก ก็สืบพยานหมวดจรูญนะครับ ปากแรกและปากที่สองก็คือทนายตั้ม ก็คงจะสืบพยาน ของโจทก์ จนกว่าจะเสร็จจากนั้นก็สืบพยาน จำเลยก็คือครูปรีชาคือกลับกัน คดีที่แล้วครูปรีชาเป็นโจทก์หมวดจรูญเป็นจำเลยคดีนี้ หมวดจรูญเป็นโจทก์ครูปรีชาเป็นจำเลยนะครับ ก็เรื่องก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ เรื่องก็คือว่า เมื่อเราจะไปฟ้องใครสักคนหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าการฟ้องนั้นเป็นเท็จ ข้อมูลต่างๆเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา แล้วก็มีพยานเท็จมีหลักฐานเท็จ ไปแจ้งความของตำรวจ ตำรวจส่งอัยการอัยการส่งศาล แล้วกรณีเราแพ้ คนที่เป็นโจทก์แพ้ ฝ่ายตรงข้ามก็มีสิทธิ์ฟ้องร้องเราได้ และโอกาสชนะก็มีสูง แต่ถ้า ครูปรีชามีหลักฐาน ว่ารายละเอียดต่างๆที่ฟ้องหมวดจรูญไปนั่นน่ะไม่ได้เป็นเท็จ เป็นเรื่องจริง ศาลก็จะยกคำร้องยกฟ้อง แต่ถ้าแก้ต่างไม่ได้ว่าสิ่งที่เอามา หลักฐานทั้งหมดพยานทั้งหมด เป็นการเตรียมกันขึ้นมา ครูปรีชาก็จะต้องมีความผิดคราวนี้ก็แล้วแต่ศาลจะตัดสิน ว่าโทษข้อหา แจ้งความเท็จ มันเป็นยังไงบ้างตอนนี้ก็ต่อสู้กันเท่านี้แหละครับ หลายคนก็บอกว่า หมวดจรูญจะอะไรอีกเล่าเงินก็ได้ไปแล้ว30 ล้าน จะมาจงเกียรติจงชังจะมาแก้แค้นอะไรกันอยู่ให้สบายสบายดีกว่า ก็พูดกันได้ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเอง เพราะว่า ถ้าเป็นลอตเตอรี่ของหมวดจรูญจริงๆจริงๆนะ เพราะตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร แต่คนที่ถือลอตเตอรี่แล้วก็นำไป ขึ้นรางวัล กองสลาก ก็สันนิษฐานว่าเป็นของคนคนนั้น ถ้าเป็นของหมวดจรูญจริงๆแทนที่จะได้ใช้เงิน กลับต้องโดนอายัดทรัพย์กลับต้องมาขึ้นโรงขึ้นศาลไปไปมามา ไม่ได้ทำมาหากินอะไรเลยถือว่าเป็นทุกขลาภ แต่ยังต้องเสียเงินจ้างทนายความอีก การขึ้นลงขึ้นศาลน่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องที่สนุก ไปแต่ละครั้งก็หมดไปวันๆไปจ่ายไปปุ๊บ จะจบแล้วกลับ ขนาดไปเบิกเงินธนาคารยังต้องไปรอคิว บางทีเป็น10-20 คิวกว่าจะเบิกเงินได้ ขึ้นศาลมันยิ่งกว่า ร้อยเท่าพันเท่า เพราะฉะนั้นความแค้นก็ฝังอยู่ในจิตใจถึงเวลา แก้แค้นได้ก็ต้องจัดการ ครับเพราะว่าต่าง ครูปรีชาก็ยังปากเก่งยังอวดเก่งแม้แพ้คดีแล้วก็ยัง ทำเป็นเก่ง ท้าทาย ก็ยังบอกเสมอว่าลอตเตอรี่เป็นของตัวเอง แล้วใครเขาจะไปสงสารน่ะ ใช่ไหม ไอ้นี่เรื่องนี้ที่ถ้าไม่ใช่เราอ่ะ มันก็จะไปตัดสินแทนใครก็ไม่ได้และการที่เป็นโจทก์ก็ไม่ได้เสียหายอะไรเลย ไม่ต้องไปเองก็ได้เงินก็มี ทนายความก็จัดการเองอ่ะ นั่งเฉยๆชิวๆเพราะตอนนั้นเองถ้าเกิด ยกคำร้องก็ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าชนะ คนที่จะรับเคราะห์รับกรรมก็คือครูปรีชา ลอตเตอรี่เป็นของใครไม่รู้ล่ะครับมันอยู่ที่คนสองคนนั่นแหละอยู่ที่หมวดจรูญกับครูปรีชานั่นแหละ แต่การตัดสินของศาลนั้นมันเป็นการตัดสินตามพยานหลักฐาน ศาลก็ไม่สามารถที่จะไปรู้หรอกว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร เพราะฉะนั้นผมอยากจะบอก เพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการที่จะไปฟ้องร้องใคร อย่าเอามันอย่าเอาสะใจ เพราะตอนไปฟ้องเนี่ยมันเท่ ไปแจ้งความ ไปลงบันทึกไปสอบแล้วก็เอามาโชว์ลงเฟซ ว่าตอนเนี้ย กูฟ้องมึงแล้วนะ กระเช้ากูไม่เอานะ กูจะเอาเงินอย่างเดียว เป็นแสนเป็นล้านก็ว่ากันไป แต่ถ้าฟ้องไปแล้ว ศาลยกคำร้องไอ้คนที่โดนฟ้องอ่ะมันจะฟ้องกลับ คราวนี้มันก็จะกลับลำเลยเราเป็นโจทก์กลายเป็นจำเลย แล้วเป็นจำเลยนี่มันไม่สนุกเหมือนเป็นโจทก์ เพราะนั้นก็อยากจะเตือนทุกคน ว่าเออาฟ้องเออาฟ้องเออาฟ้องอย่าไปคิดจะฟ้องใครเลย เพราะมันไม่ได้ยังใจนึกหรอก มันต้องมีพยานหลักฐาน เยอะแยะมากมายผมเจอมากับตัวเองแล้วในเรื่องนี้อันนี้ไม่ได้คดีหวยนะในเรื่องพรบคอมพิวเตอร์พรบ หมิ่นประมาท คือมีพรรคพวกผมคนหนึ่งอ่ะ ก็ไปคุย inbox กับผู้ชายคนหนึ่ง จริงๆก็ไม่ได้คุยในเรื่องชู้สาวหรอก คือก็คุยเพื่อที่จะ ทำธุรกิจ เขาทำขายตรงเขาก็ต้องการรู้จักคนเยอะแยะมากมายเขาก็ทักคนนู้นทักคนนี้ไป เห็นใครลงในเฟซมี ดูดีหน่อย มีชาติตระกูลหน่อยก็จุดสนใจก็จะไปชวนทำขายตรงแต่การทำขายตรงนี้เขาไม่ได้บอกตรงๆเขาก็มีทักไป ใช่ไหม ผู้ชายก็ทักกลับมาก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเลยปรากฏว่าเมียมันมาเห็น มันก็ไม่ฟังอะไรเลย หึงผัว ก็โพสต์ลงเฟซบุ๊กด่า อีดอกทองมั่งด่าอะไรบ้าง หาว่าพรรคพวกผมเนี่ย ทีมงานผมเนี่ย ไปยั่วผัวมันแล้วผัวมันก็เห็นดีด้วย ผัวมันก็แบบจัดการเลยฉันไม่ได้เกี่ยวนะฉันไม่ได้ไปยุ่งนะอย่างนั้นเลยพอโพสต์ไปปุ๊บ ด่าเข้าไป พวกมันก็มารุมกันในเฟซบุ๊กอ่ะ เอาเลยนู่นนี่นู่นนี่หาเหวหาเลย อ่ะ วันสองวันไม่จบ ผมก็เลยให้ ทีมงานเนี่ยคนสนิทผมเนี่ยไปแจ้งความ จับมันพรบคอมพิวเตอร์ ก็ไปคุยกับทนาย โอ้ทนายก็บอกโอ้โหเราเป็นคนมีชื่อเสียง เราเป็นคนนู่นนี่นั่นเนี่ยโอ้โหอย่างเสีย ฟ้องมันสักล้านหนึ่ง นะอย่างนั้นเลย เราก็เชื่อ ก็ เรียกมันไม่ได้เรียกเราก็ตั้งใจว่าต้องฟ้องมันล้าน ปรากฏว่าคดีดำเนินการมาประมาณปีหนึ่ง ไอ้คนนั้นต้องมาที่พิษณุโลก2 หน เพราะว่ามีหมายเรียกไปแล้วมันก็มา หนหนึ่งก็หมดค่าใช้จ่ายก็เป็นหมื่นมา2 หน แล้วระหว่างนั้นมันก็ เอาพรรคพวกมัน มาขู่โทรมาขู่มีตำรวจ ยศ ผู้กองโทรมาขู่ ปรากฏว่ามันเจอผม ผมก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยน้อง มึงอยู่เฉยๆดีกว่านะ อยู่เฉยๆดีกว่านะ อยากอยู่ยังสงบไหม คุณอยู่สน.ไหนเนี่ย ฝากแสดงความคิดถึงกับผู้กำกับคุณหน่อย มันก็เงียบไป เสร็จปุ๊บก็คดีก็ดำเนินมา จนขั้นสุดท้ายศาลจะตัดสิน มันก็มาพิษณุโลก ปรากฏว่าเช็คแล้ว ที่เราจะเรียกเป็นล้านเนี่ย ศาลบอกว่า เต็มที่ก็ได้ก็ 4-5 หมื่นนี่แหละ พอศาลดูแล้วโอเค มันหมิ่นประมาทจริง มันอะไรจริงแต่มันก็ไม่ถึงขั้น ที่ทำให้เราเสียหายมากมาย เขาก็ดูตามเนื้อผ้า ปรากฏว่า ก็จบลงที่ 4-5 หมื่นนี่แหละจำไม่ได้มาหลายปีแล้ว อีผู้หญิงคนนั้นมันก็โอนเงินเข้าบัญชีมาจบแล้วก็ถอนออกมา ก็ไม่ได้แจ้งความอะไร แต่ถ้าจะเอาเรื่องนะมันก็จะเป็นคดีติดตัวแต่คดีนี้นี่ศาลอาจจะตัดสินติดคุกแต่ก็จะรอลงอาญาแล้วก็จะปรับประมาณเนี่ย 40,000 50,000 30,000 แต่ปรับที่ปรับเข้าหลวงนะ ส่วนเราจะไปเรียกเป็นแสนเป็นล้านนั้นเราต้อง ไปฟ้องแพ่งมัน สรุปก็ไม่มีความอะไรมันโอนมาให้ 40,000 หรือ 50,000 ไม่รู้โอนมาให้ก็จบเราก็ถอนจบสิ้น ที่ว่าจะได้ล้านหนึ่ง มันไม่ใช่ บางครั้ง เราต้องเช็คหลายๆแห่งหลายๆที่ นะครับ ก็นี่ก็อยากจะบอกว่าการที่จะไปฟ้องคนนู้นไปฟ้องคนนี้ไปฟ้องนั้น ถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นเรื่องจริง มันก็จะโดนกระแสตีกลับแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเราคิดว่าจะได้10 ล้านได้ล้านหนึ่งได้500,000บางทีมันไม่ได้ ศาลเขาก็มีกฎกติกาของเขา ว่า แบบนี้ จะสมควรเท่าไหร่แบบนี้จะสมควรเท่าไหร่ แล้วเสร็จปุ๊บมันก็อยู่ที่กรณี ถ้าศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วเขาผิดจริง ตัดสินเรียบร้อยแล้ว ก็ลงโทษเขาไป ติดคุกกี่ปีว่าไปรอลงอาญาปรับ 20,000 30,000 บาทเข้าหลวงไปก็จบไปเราก็ต้องไปฟ้องแพ่งอีกที ยุ่ง นี่ก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็คดีครูปรีชากับคดีหมวดจรูญ ก็ขอให้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจพวกเราทุกคน ถ้าเกิดว่าหวยเป็นของครูปรีชาจริงๆก็สมเหตุสมผล ที่จะฟ้องหมวดจรูญแล้วก็แพ้เพราะว่าหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ถ้าหวยไม่ใช่ของ ครูปรีชาจริงๆแล้วไปฟ้องอย่างนั้น มันก็จะเจอกระแสตีกลับแบบนี้ ทุกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นขอให้เป็นตรงๆซื่อๆใสๆเป็นไปตามเนื้อผ้า อย่าไปมีเล่ห์เหลี่ยม อย่ามีความโลภอย่ามีอะไรทั้งสิ้น แล้วชีวิตก็จะอยู่แบบสงบสุข อยู่แบบสบายๆอยู่แบบชิลๆอย่าไปสนเลยกระแสแฟนคลับกระแส FC กระแสคนที่เชียร์ พอถึงเวลา ไอ้คนที่มาพิษโลก 2-3 รอบ มันมาคนเดียวไอ้แฟนคลับที่เชียร์มันไม่มีใครโผล่หัวมาสักคนหนึ่งแล้วก็ไอ้ผัวมันน่ะที่มันหึงน่ะก็เลิกกันมันไปแล้ว ครับเพราะฉะนั้นอย่าอะไรมากมายเลยชีวิตอยู่แบบสนุกสนุกอยู่แบบชิลๆดีกว่าวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตาม ไลฟ์ของผมแล้วก็ดู หวย30ล้านภาค 2ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็รออีกสักพักหนึ่ง กว่าจะสืบพยานเสร็จทั้งสองฝ่ายกว่าศาลจะตัดสิน วันนี้ขอบคุณมากๆขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามไลฟ์ของผมท่านที่ชม ในช่องกริชโพสต์ชาแนลกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับเดือนนี้ก็ยังเป็นเดือนสิงหาคมอยู่ผมยังจัดงานวันที่30สิงหางานเกี่ยวกับวันแม่เดือนแม่แห่งชาติจะบวงสรวงอุทิศส่วนกุศลให้แม่ผู้ล่วงลับไปแล้วและก็ ต่อชะตาให้แม่ที่ยังมีชีวิตอยู่พร้อมทั้งมอบรางวัลแม่ดีเด่นแห่งปี inbox เข้ามาพูดคุยกันใน Facebook ดร.กฤษพลเดชวิสัยวันนี้ขอบคุณมากๆขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ สมาคมสื่อท้องถิ่นสมาคมนักธุรกิจพิษณุโลกสถาบันอิสรพลกองทุนอิสรพลไดมอนด์เวดดิ้งพิษณุโลกสำนักสักยันต์อาจารย์จ้ำศรีบูรพาระยองโรงเรียนสอนสักคิ้วอาจารย์นกแก้วเมืองทองธานี